สวัสดีค่ะ เราคงเคยได้ยินคำว่าเมตตาธรรมค้ำจุนโลกกันบ่อยๆ เนอะ แต่เคยคิดกันไหมคะว่า เอ๊ะ มันเป็นแค่คำพูดสวยๆ หรือว่ามันมีความหมายลึกซึ้งจริง ๆ แบบว่าเป็นกลไกที่ค้ำจุนโลกเราไว้จริง ๆ หรือเปล่า วันนี้เราจะมาลองคุยเรื่องนี้กันค่ะ มองทั้งจากมุมพุทธปรัชญาแล้วก็สิ่งที่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่เขาค้นพบกันนะคะ
ครับ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากครับผม คือถ้ามองในมุมพุทธศาสนานะครับคำว่าเมตตาเนี่ยเอ่อไม่ใช่แค่ความรู้สึกดีๆ ผิวเผินนะ แต่มันเป็นหนึ่งในหลักธรรมที่สำคัญมาก เรียกว่า พรหมวิหารสี่ครับ ซึ่งเป็นคุณธรรมของผู้ใหญ่เลย
พรหมวิหารสี่นะคะ
ใช่ครับ ก็จะมีเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ซึ่งเมตตาเนี่ยก็คือความปรารถนาดี อยากให้คนอื่นเขามีความสุข
อ๋อ
ครับ มันเป็นการแสดงออกถึงการอยากเกื้อกูล สร้างประโยชน์ให้คนอื่น แล้วก็ยังช่วยเอ่อลดความอาฆาตในใจเราได้ด้วยนะครับ มันเกิดจากการที่เรามองเห็นสิ่งดีๆ ในตัวคนอื่นนะครับ
เข้าใจค่ะ แต่เอ่อที่คนมักจะสับสนกันบ่อยๆ ก็คือเมตตากับกรุณานะคะ มันต่างกันยังไงให้ชัดๆ อีกทีได้ไหมคะ
อ่า เป็นคำถามที่ดีเลยครับ คือเมตตาเนี่ยจะเป็นความรู้สึกอยากให้เขามีสุข ในสถานการณ์ปกติทั่ว ๆ ไป แต่ว่ากรุณาเนี่ยจะเกิดขึ้นตอนที่เราเห็นคนอื่นเขากำลังแย่กำลังทุกข์ แล้วเราอยากจะช่วยให้เขาพ้นจากความทุกข์นั้นนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
การแยกตรงนี้จริง ๆสำคัญนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะเห็นว่ามันไปสอดคล้องกับการทำงานของสมองเราแบบเอ่อไม่น่าเชื่อเลย ส่วนในทางปฏิบัตินะครับก็คือเริ่มจากเมตตาต่อตัวเองก่อน ดูแลตัวเองดีๆ แล้วก็ค่อยๆ ขยายความรู้สึกนี้ออกไปให้คนรอบข้าง ครอบครัว ชุมชน แล้วก็ทั้งโลกเลยครับ
แล้วมันมีผลดียังไงบ้างคะการมีเมตตาเนี่ย
ในทางธรรมท่านก็บอกว่ามีอานิสงส์ชัดเจนครับ เช่นทำให้เราหลับสบาย ตื่นมาก็มีความสุข คนอื่นก็รัก เทวดาก็คุ้มครอง แล้วก็ทำให้จิตใจเราสงบได้เร็วขึ้นด้วยครับ
ฟังดูดีจังเลยค่ะ แต่บางทีมันก็รู้สึกขัดขัดกับคำคิดที่ว่าธรรมชาติคือการแข่งขัน เอาตัวรอดอะไรแบบนี้นะคะ วิทยาศาสตร์มองเรื่องนี้ยังไงคะ
ครับ มีคำอธิบายที่น่าสนใจมากครับ ในมุมชีววิทยาวิวัฒนาการเนี่ย การเห็นแก่ผู้อื่นหรือ altruism เนี่ย ตอนแรกมันก็ดูขัดขัดกับหลักการคัดเลือกโดยธรรมชาตินะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ก็มีทฤษฎีที่มาอธิบายอย่างเช่น การเห็นแก่ผู้อื่นแบบต่างตอบแทน reciprocal altruism คือเราช่วยคนอื่นวันนี้ก็เหมือนเพิ่มโอกาสให้วันหน้ามีคนมาช่วยเรากลับ
หอแลกเปลี่ยนกัน
ประมาณนั้นครับ หรืออีกอันคือการคัดเลือกทางเครือญาติ kin selection ที่เรายอมเสียสละเพื่อญาติพี่น้อง ก็เพื่อให้ยีนส์ของเรามันส่งต่อไปได้ สรุปง่ายๆก็คือ การร่วมมือช่วยเหลือกันนี่แหละครับ คือกลยุทธ์สำคัญที่ทำให้มนุษย์เราอยู่รอดมาได้ ไม่ใช่แค่การแข่งขันอย่างเดียว
อืม น่าสนใจค่ะ แล้วถ้าไม่ใช่ญาติล่ะคะ ไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรชัดเจน เวลาเราเห็นคนอื่นลำบากเฉยๆเนี่ย สมองเรามันทำงานยังไงเหรอคะ
ครับถ้าเราใช้เครื่องสแกนสมองอย่าง เอฟ เอ็ม อาร์ ไอ ดูเนี่ย จะเห็นภาพชัดขึ้นเลยครับ เวลาเรารู้สึกร่วมไปกับความทุกข์ของคนอื่น ที่เรียกว่า empathy นะครับ สมองส่วนที่เกี่ยวกับความเจ็บปวดของเรา มันจะถูกกระตุ้นไปด้วย เหมือนเราเจ็บเองเลย
โห จริงเหรอคะ
ครับ ซึ่งถ้ามันมากไปเนี่ย อาจจะทำให้เราเครียดหรือหมดไฟได้เลย ที่เรียกว่า empathic distress
ค่ะค่ะ
แต่พอเป็น compassion ซึ่งมันจะใกล้กับเมตตาหรือกรุณาที่มีความอยากจะช่วยเขาให้พ้นทุกข์เข้ามาด้วยเนี่ย อันนี้กลับไปกระตุ้นส่วนที่เป็นระบบรางวัลในสมองแทนครับ
ระบบรางวัล
ใช่ครับทำให้เรารู้สึกดีเป็นพลังบวก เหมือนกับว่าเออมันช่วยฟื้นฟูระบบประสาทเราด้วยซ้ำไปครับ
โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่ามันต่างกันขนาดนี้ในสมองแล้ว มันก็ไปตรงกับที่อาจารย์พูดตอนแรกเลยเรื่องการแยกกรุณากับเมตตา คือถ้าเราอินกับความทุกข์เขามากไป empathy เราก็อาจจะเศร้าตาม
ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นเมตตาหรือกรุณาที่อยากช่วย compassion มันกลับให้ความรู้สึกดีๆ สงบสงบแทน
ถูกต้องเลยครับ เชื่อมโยงกันพอดีเป๊ะเลย แล้วมันก็ยังไปสอดคล้องกับสิ่งที่จิตวิทยาเชิงบวกค้นพบด้วยนะครับ ว่าการทำดี การมีเมตตาเนี่ย มันส่งผลดีต่อสุขภาพกายเราจริงๆ
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
ก็มีงานวิจัยที่บอกว่าช่วยลดอาการปวดเรื้อรังได้ หรืออย่างในกลุ่มผู้สูงอายุที่เป็นอาสาสมัครเนี่ย พบว่ามีความเสี่ยงในการเสียชีวิตน้อยลงถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ เยอะมาก
ครับ แล้วสุขภาพจิตก็ดีขึ้นด้วย ลดเครียด เพิ่มความสุข ความพอใจในชีวิต จนมีคนเสนอแนวคิดว่า เมตตาเนี่ยควรจะเป็นเหมือนสัญญาณชีพตัวใหม่ New Vital Sign ที่เราต้องคอยเช็คกันเลยทีเดียว
โอ้โห น่าทึ่งมากค่ะ นี่เราเห็นผลในระดับบุคคลกับสมองแล้วนะคะ แล้วถ้ามองภาพใหญ่ขึ้นล่ะคะ ในระดับสังคมเลย ความเมตตามันไปสร้างอะไรได้บ้าง
ในระดับสังคมนะครับ ความเมตตาถือเป็นหัวใจสำคัญของการสร้างสิ่งที่เรียกว่าทุนทางสังคม หรือ social capital ครับ
ทุนทางสังคม
ครับ เป็นแนวคิดของโรเบิร์ต พาแนม หมายถึงความไว้วางใจ เครือข่ายความสัมพันธ์ การช่วยเหลือเกื้อกูลกันในสังคม นึกภาพง่ายๆ เหมือนหมู่บ้านที่คนรู้จักกันดี ไว้ใจกัน พอมีใครเดือดร้อนเนี่ยเอิ่มบางทีไม่ต้องรอทางการเลย แค่บอกกันปากต่อปาก แป๊บเดียวก็มีคนมาช่วยแล้ว
นึกภาพออกเลยค่ะ
นี่แหละครับคือพลังของทุนทางสังคม ที่มันเกิดจากความเมตตาเล็กๆ น้อยๆเนี่ยแหละ มันทำให้สังคมโดยรวมเข้มแข็งขึ้น รับมือกับวิกฤตต่างๆ ได้ดีขึ้นครับ ตัวอย่างองค์กรอย่าง Salvation Army หรือเรื่องแม่ชีเออร์สไลน์ที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยก็เป็นตัวอย่างที่ดีของพลังตรงนี้ครับ
ฟังดูดีมากเลยค่ะ แล้วถ้า ในทางกลับกันล่ะคะ ถ้าสังคมเรามันขาดความเมตตาไปจะเกิดอะไรขึ้นคะ
โอ้ อันนี้เป็นเรื่องที่น่ากังวลเลยครับ มันมีผลกระทบที่ชัดเจนมาก เราจะเห็นปรากฏการณ์ที่นักวิชาการเรียกว่า ความเมตตาจางหาย หรือบางทีก็เรียกว่าความชาชินทางจิตใจ
ความเมตตาจางหาย ฟังดูน่ากลัวนะคะ มันคืออะไรคะ
ก็คือพอเราเห็นข่าวคนเดือดร้อนจำนวนมากๆ ซ้ำๆบ่อยๆ เข้าเนี่ย ใจเรามันกลับเริ่มชินชาไปเองครับ ความเห็นอกเห็นใจมันลดลง เราจะมองเห็นเป็นแค่ตัวเลข สถิติ ไม่ได้รู้สึกถึงความเป็นมนุษย์เท่าเดิม เหมือนมีสวิตช์หรี่ไฟความรู้สึกในใจเรานะครับ
โห นึกไม่ถึงเลยค่ะ แล้วในชีวิตประจำวันล่ะคะ การขาดเมตตามันส่งผลยังไงบ้าง
ก็กระทบความสัมพันธ์โดยตรงเลยครับทำให้คนรู้สึกโดดเดี่ยวมากขึ้น แม้จะอยู่ท่ามกลางคนเยอะๆ ที่เขาเรียกว่า crowded loneliness
ความเหงาท่ามกลางฝูงชน
ใช่ครับ มันทำลายความผูกพันในสังคมลงไปเรื่อยๆ แล้วก็มีงานวิจัยบางชิ้นที่ชี้ว่ามันอาจจะเชื่อมโยงกับภาวะหลงตัวเอง narcissism ที่ดูเหมือนจะเพิ่มมากขึ้นในสังคมปัจจุบันด้วยครับ
ฟังดูแล้วการขาดเมตตานี่ไม่ใช่แค่เรื่องศีลธรรมส่วนตัวแล้วนะคะ มันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างของสังคมได้เลย
ใช่เลยครับ มันคือความล้มเหลวในเชิงกลยุทธ์ของสังคมเลยทีเดียว พอเราเอาทั้งหมดมาปะติดปะต่อกันนะครับ ทั้งเรื่องพุทธศาสนา เรื่องสมอง เรื่องจิตวิทยา สังคมวิทยา มันจะเห็นภาพชัดเจนเลยว่า แนวคิดเรื่องเมตตาที่มีมาแต่โบราณ กับการค้นพบทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เนี่ย มันสอดคล้องกันอย่างน่าทึ่งจริงๆ
ค่ะ
ไออานิสงส์ที่เราพูดถึงในทางธรรม ก็สามารถอธิบายได้ด้วยผลดีต่อสุขภาพกายใจในทางวิทยาศาสตร์ ส่วนการสร้างทุนทางสังคม ก็คือกลไกที่ทำให้เมตตาธรรมค้ำจุนโลก มันเป็นรูปธรรมขึ้นมาจริง ๆ ครับ
สรุปได้ชัดเจนมาก ๆ เลยค่ะ ว่าเมตตาธรรมค้ำจุนโลกเนี่ยไม่ใช่แค่คำพูดสวยหรูจริง ๆ แต่เป็นความจริงที่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มารองรับเลย ทั้งในระดับตัวเราเอง ระดับสมอง ไปจนถึงระดับสังคมเลยนะคะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเมตตาจึงไม่ใช่แค่ทางเลือกสวยๆ แต่เป็นสิ่งจำเป็นพื้นฐานเพื่อความสุขความเป็นอยู่ที่ดี และความมั่นคงของเราทุกคนจริง ๆ ซึ่งเราก็คงพอจะนำไปปรับใช้ได้นะคะ ตั้งแต่การปลูกฝังเรื่องนี้ในเด็กๆ ผ่านการศึกษา
ครับ
การออกแบบนโยบายที่ส่งเสริมทุนทางสังคม หรือแม้แต่การสร้างวัฒนธรรมองค์กรหรือในชุมชนของเรา ให้มีการให้การแบ่งปันกันมากขึ้น
ใช่เลยครับ ก็น่าจะช่วยได้มาก ก็ อาจจะอยากทิ้งท้ายให้ลองคิดกันต่อนะครับว่า ในเมื่อเราเห็นหลักฐานมากมายขนาดนี้แล้วว่า เมตตามันดี มีประโยชน์มหาศาลทั้งกับตัวเองและส่วนรวม แล้วอะไรล่ะ คืออุปสรรคสำคัญที่มันขัดขวางไม่ให้เราแสดงความเมตตาต่อกันได้ง่าย ๆ หรือแพร่หลายไปมากกว่านี้
นั่นสินะคะ
แล้วเราจะก้าวข้ามอุปสรรคเหล่านั้น ทั้งในความคิดของเราเอง แล้วก็ในระดับโครงสร้างสังคมใหญ่ ๆ ได้ยังไงบ้าง อันนี้น่าจะเป็นคำถามสำคัญที่เราต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปครับ
ขอบคุณมาก ๆ นะคะ ที่อยู่รับฟังกันจนจบ และฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งที่เราแบ่งปันไปในวันนี้ จะเป็นประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อยนะคะ หากคุณไม่อยากพลาดทุกเนื้อหาสาระดีๆ ความรู้ใหม่ ๆ หรือแรงบันดาลใจที่จะช่วยให้คุณพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะคะ และถ้าเนื้อหาในวันนี้เป็นประโยชน์กับคุณ อยากชวนให้แชร์ออกไปให้เพื่อนๆ หรือคนที่คุณรักได้ร่วมเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและที่อยู่กับเราเสมอมานะคะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ